เข้าออกประตูเดียวกัน ก็จะทำให้ มีโชคดีและก็สุขภาพก็ดี ด้วยเช่นกัน ไอ้เรื่องความเชื่ออย่างนี้ ก็ยังหาต้นตอไม่ได้ว่า เป็นมาอย่างไร แต่เป็นการ บอกเล่าสู่ ต่อๆกันมา ชั่วลูกชั่วหลาน เป็นเคล็ดลับ อย่างหนึ่ง อย่างเช่น ชาวยิว ก็ ทาประตูบ้านด้วยสีน้ำเงินหรือสีฟ้า เป็นเคล็ด เรียกว่า เชื่อว่า ป้องกันภัยจากไฮตาปีศาจ ไฮตาปีศาจก็คือความชั่วร้าย แล้วก็แขวนกล่องมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่า เมซูซ่า เมซูซ่า บนขอบประตูทางเข้าของชาวยิว เพื่อแสดงความเคารพต่อพระเจ้า และหลัง สัมผัสเมซูซ่าก็จะต้องจูบที่มือของตนเองทุกครั้ง เมื่อเข้าและออกจากบ้าน หรือออกจากห้องก็ตามก็จะจูบมือของตนเอง เป็นการแสดงความเชื่อว่าพระเจ้าจะคอยปกป้องคุ้มครองท่าน และท่านก็ย่อมน้อมจิต ขอบพระคุณพระเจ้า ก็คือจูบมือ อันนี้เป็น ความเชื่อของชาวยิว ส่วน วันที่ 31 ของชาวคริสต์ นะเขาก็จะเปิดประตูหน้าต่างของบ้านเนี่ยทุกบานเลย เพื่อเป็น เคล็ดอย่างหนึ่งว่า ปีเก่าออกไปและปีใหม่เข้ามา เป็นธรรมเนียมการเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของชาวคริสต์ ซึ่งก็ยังนับ เชื่อถือกันอยู่จนทุกวันนี้ แล้วก็ยังมีเคล็ดต่อไปอีกว่าอย่างเช่นจะจัดงานปาร์ตี้หรืออะไรก็แล้วแต่ คือให้แขกเข้ามาในบ้าน เข้ามา แล้วก็ออก ประตูเดียว เข้าออกประตูเดียว แต่พยายามที่จะไม่ให้แขกเนี่ยนะ เดินเข้ามาแล้วก็วน วนแล้วถึงจะออกเนี่ยเขาไม่ให้พยายามไม่ให้แขกทำอย่างนี้ เพราะว่าจะถือว่า เป็นโชคร้ายไม่ดี ในบันทึกเก่าแก่ของ ตำราศาสตร์ฮวงจุ้ยของจีน ก็ ถือในเรื่องนี้เหมือนกันว่าให้เข้าออก ประตูเดียว คือประตู บ้านประตูหน้าบ้าน ถ้าหากว่า มีประตู หลังหรืออะไรเนี่ย ก็ไม่ให้ออก ชาวยิว ก็มีการแขวนเกือกม้าด้วยนะ ที่หน้าประตูบ้าน เขา อันนี้ ถือว่าเป็นความเชื่อ coming and going.